คำเตือนกรุณาลดเสียงหูฟังผมเตือนแล้วนะ ถึงเวลากินข้าวนี่งำงำงำ ถังขยะกองนี้อร่อยชุ่มเลย งำ เพื่อนอย่าแย่งอย่าแย่ง กินก่อนเอ๊ะนั่นรสอะไรอ่ะ คุ้นแฮะ โดนจับฉันนี่หว่าอย่าช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย ที่ร้านเพชรฟอบแห่งหนึ่งสถานที่เลี้ยงสัตว์ที่ดีที่สุดในเมืองมิซิตี้ ไงทุกคน ไปไปไป <coughs> มินจัง เมียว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  สถานที่แห่งนี้รับเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด แม้แต่นกก็ยังมี เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอ้ยแต่มีของเล่นเนี่ยลัดอุโมงค์ไหนดีกว่า
นี่ไง เขากลายเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่นี่เหรอ ฉันชื่อว่าคาเดล่านะ พวกเธอเนี่ย ถ้า ทางจะมาที่นี่ใหม่ใช่ไหมล่ะ ที่ เลี้ยงเราดีเลยล่ะ ส่วนคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เขาชื่อว่าซูซี่นะ เธอเป็นคนเลี้ยงพวกเราเองแหละ ฉันเตือนนะเธอไม่เข้าใจภาษาหมาหรอก แถมอีกอย่างนะเธอเป็นคนที่ให้อาหารเราด้วยล่ะ เธอเป็นคนดีที่ รู้จักเลยล่ะ
สวัสดีซูซี่
อ๋อมีอะไรเหรอเจ้าตู่
มนุษย์ น่ารังเกียจ
เอ๊ะนั่นเสียงใครอ่ะ เขาก็คือสไลเซอร์น่ะ
เขาอยู่ในกรงนั้นมานานแล้วล่ะ แล้วฉันบอกเลยนะพวกเธอควรอยู่ห่างๆเขานิดนึง
เพราะแกจะอยู่ที่นี่ตลอดไปกับฉัน
คาเรล่าเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เรื่องของเขาเหมือนกันน่ะ แต่ว่าฉันได้ยินนะว่าเขาจะถูกไปที่รับเลี้ยงสัตว์ดุร้าย
เฮ้ยจริงดิ
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ยังไงเขาก็ไม่มีวันกลับมาอีกด้วยนะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรามาใช้เวลานี้ให้สนุกกันเถอะ
โอ้โห สนุกจุงเย้
มาเล่น ให้เต็มที่กันไปเลย
โอ้โหเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะเพื่อน โห นี่ห้องครัวสินะ ว้าวนี่ก็ห้องพยาบาลสุดยอดไปเลยที่นี่ดีมากเลย เฮ้ยมี สนามเด็กเล่นด้วยอุ้ยสนุก โดดโดด ตรงนั้นก็กระโดดได้ ฮิเฮ อุ้ยตก ขึ้นอีก อุ้ยตกอีกแล้ว เอ นั่นมันรถอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะงำงำงำอันใหญ่ฮิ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  งำ เฮ้า น้องหมาเห็นมีคนจะมาเลี้ยงสัตว์เฮ้า
อ๋อเด็กๆต้อนรับแขกหน่อยเร็ว
ไม่สนน่ะ ไหนดูหน่อยสิ อุ้ย ตัวท่าทางแล้วเนี่ยจะเอารถกระบะมาสินะ เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะอุ้ยมีทางขึ้นด้วยขึ้นดีกว่า ซูซี่จะห้ามไหมเนี่ยแต่ก็ไม่สนขึ้นเลยเฮ้ยมีอาหารด้วย กินดีกว่า งั้น
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้ะหลานคือว่ายายนะชื่อว่ากินเทลหรือว่าก็เรียกยายว่ายายก็ได้จ้ะเอาแล้วคุณยายจะบอกชื่อทำไมเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณยายและที่คุณยายมาที่นี่นะคะมีอะไรไหมคะ
ใช่คุณยายมีอะไรไหมคะให้ผมช่วยได้นะ คือว่านะ ยายชอบสัตว์มากๆเลยล่ะ
คุณยายคะมันไม่ได้ตรงประเด็นที่หนูถามนะคะ โอ้
ก็จริงของซูซี่นี่
คุณยายคะตามหนูมาค่ะหนูจะแนะนำสัตว์แล้วค่ะ
โอ้จ้าโอเคร้อน
นั่นนะคะชื่อว่าคาเดล่าค่ะ เป็นตัวที่ดีที่สุดและนิสัยดีที่สุดและรักสะอาดด้วยนะคะ เฮ้าเฮ้าสวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ ส่วนทางด้านของตัวนั้นนะคะชื่อว่าจอจอค่ะ
สวัสดีครับเฮ้าเฮ้า
ทางด้านของจอจอนะคะคือเป็นทางด้านของสัตว์ที่พูดน้อยค่ะส่วนทางด้านของตัวนั้นนะคะชื่อว่า เลซี่ค่ะ ตัวนี้นะคะมีนิสัยที่ ชอบอ้อนนะคะแล้วก็ตัวนั้นนะคะชื่อว่ากันค่ะ เป็นทางด้านของตัวที่ขี้เซาที่สุดในที่นี่เลยล่ะค่ะ แต่ทางด้านตัวที่หมาเล็กสุดนะคะเขาจะมีฝาแฝดอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่ารันค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวหนึ่งที่กินง่ายแล้วก็ถ่ายง่ายด้วยค่ะ ส่วนตัวนั้นนะคะชื่อว่ายูค่ะ ตัวนี้นะคะที่จะมีขนแปลกสีของเพื่อนเขานิดหน่อยค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ทางหน้าของตัวนี้นะคะ ชื่อโฟโฟค่ะ เป็นหมาฮอทดอกนะคะ เป็นตัวที่เป็นสายพันธุ์พิเศษของเราเลยนะคะ ตัวทางนั้นของตัวนั้นนะคะ คือแฝดของอีกตัวนึงค่ะ ชื่อว่าไรค่ะ เราพยายามตั้งชื่อให้คล้ายๆกันค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ชอบออกนอกประตูมากๆเลยค่ะ ทางด้านของตัวนั้นนะคะ ชื่อว่าสไลเกอร์ค่ะ หนูตัวนะคะคือพยายามอย่าเข้าใกล้เขามากค่ะ เขาคือหมาที่อันตรายที่สุดที่เราเคยมีเลยค่ะ คุณยายมีอะไรที่จะถามไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วจ้ะหลาน
เอางั้นเหรอคะคะนั้นคุณยายเลือกเลยค่ะ
คือว่ายายนะอยากได้
คุณยายอยากได้ตัวไหนกลับบ้านคะ เลือกเลยค่ะ
เลือกผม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 ผมเป็นหมาไส้กรอบน่ารักที่สุดแล้ว คือว่านะยายอยากได้ตัวนั้นแล้วก็ตัวนั้นแล้วก็โฟโฟนะ โอเคไหม
โอ้ นั่นเยอะเกินไปไหมคะ คุณยายเลี้ยงไหวเหรอคะ
คือว่านะ ยายอยากให้ลูกๆที่บ้านน่ะ มีเพื่อนเยอะๆนะจ๊ะ
อ๋องั้นเหรอคะ คะนั้น คุณยายกลับไปที่รถก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางด้านของพวกเราจะทำทุกอย่างเองค่ะ
โอเค ทุกคนไปกันไปกันบ้านใหม่บ้านใหม่ ทุกคนไปก่อนเลยนะ bye bye นะโอริโอ ซูซี่ bye bye นะ bye bye นะ bye bye ไปดีกว่า บ้านใหม่ฮ่าฮ่า บ้านใหม่บ้านใหม่บ้านใหม่ต้องจัดงานคริสต์มาสแน่นอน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 แน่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 นอน โอเค คุณยายปิดรถแล้ว คุณยายไปกัน ไปกันเลยวู้ฮู้บ้านใหม่ ยายจะเป็นยังไงนะอยากรู้จัง ว้าว นี่เหรอเนี่ยบ้านคุณยายเนี่ย สุดยอดไปเลย มีกระดูกให้เรากินด้วย นี่บ้านคุณยายจริงๆใช่ไหมเนี่ย อยู่คนเดียวเหรอ ไหน ลูกของคุณยายล่ะครับ เอ๊ะ คุณยายบอกว่าให้เราสำรวจทั่วห้องเลยทุกคนไปหากัน แล้วก็หวังว่าจะเจอห้องนอนเป็นห้องสุดท้ายเหรอ ดีไปหาห้องนอนกัน แต่ว่านะ อยากกินอาหารก่อน ฟุฟิฟุฟิกล่องอยู่แถวนี้อาหารอยู่แถวนี้
สวัสดีเพื่อนใหม่
ฮ่าฮ่าฮ่า ไอแมวงอ
เราพูดตรงๆเลยนะ เราเกลียดนกพิราบมากๆเลยล่ะเพื่อน
แต่เราไม่ถึงขั้นนั้นนะ
แล้วฉันขออย่างนึงได้ไหมอ่ะ ให้พวกนายช่วยฉันหน่อยอ่ะ แต่เราต้องรอให้แกนี่หลับก่อน
โอเค มันคือแผนอะไรกันนะ
โอเค ตอนนี้ค่ำแล้วแต่แกนี่ยังไม่นอน เราจะต้องรอให้แกนี่หลับก่อน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูให้ แกรนนี่อยู่ที่บันไดใช่ไหมอ๋อเดินมาแล้ว รอแป๊บหนึ่ง แกรนนี่ไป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 เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องแอบไปดูกัน โอเคแกรนนี่หลับแล้ว
โอเคเรามาคุยกัน คือว่านะ ตอนกลางคืนของที่นี่เนี่ย มันจะชอบมีบางอย่างออกมา ตอนที่แกนี่หลับ ซึ่งที่บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยแมลงสาบ อะอะไรนะ อิว แมลงสาบน่าเกลียดแท้ ฉันไม่ชอบแมลงสาบเลยอะ
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็เคยกินตอนที่อยู่ในถังขยะ
ดังนั้นพวกนายจะต้องช่วยฉันข้ามพวกแมลงสาบให้หมดเลยนะ ถ้าทำได้เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลของพวกนายด้วย และอย่าไปตีแมลงสาบตอนที่มันบินแล้วกัน
โอเค เอ๊ะนั่นเสียงอะไรอ่ะ
ไม่นะแมลงสาบบุกแล้ว ทุกคนจัดการพวกแมลงสาบให้หมดไปเลย เริ่มภารกิจได้
โอเคทุกคน สู้กับแมลงสาบเลยไปกันเดี๋ยวขอกีบกระดูกตรงนี้ก่อน นั่นไง
จุดสีแดงๆก็คือจุดที่แมลงสาบอยู่นะ พวกนายจะต้องคิวให้หมดทั้งหมด 21 ตัว
โอเคเดี๋ยวเราจะกำจัดเองนี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยมันบินอุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงด้วย
บอกนายแล้วไงว่าอย่าไปจับมันตอนบิน มันจะโจมตีเราแทน
โอเคอย่าด่านายแมว เรื่องมากจริงๆเลย แมลงสาบอยู่ตรงไหนอีกกินอาหารก่อน เฮ้ยในห้องคุณยายมีอยู่หนึ่งตัวบินอยู่นั่งลงเดี๋ยวนี้ มาแล้วมาแล้วตีมันลุยตีมันลุย อุ้ยแต่ว่าแผ่นดินไหวอย่างกับบ้า อุ้ยบ้านสั่นยิ่งกว่าแผ่นดินไหวอีกมันเกิดแผ่นดินไหวเพราะแมลงสาบหรืออะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยเหมือนเป็นภัยพิบัติเลยว่ะ ตรงนี้เต็มเลยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันโอเคกินอาหารด้วยลงไป โอ้โหที่โรงรถอย่างจัดเต็มตรงนี้ด้วย ต้องเล็งให้ดีแล้วก็ชาที่โรงรถมีอยู่หลายตัวเลยไปที่โรงรถก่อนไปที่โรงรถโอ้โหอย่างเยอะ นี่ไง ตาย โอ้โหเต็มเลยฆ่ามันก่อนมันบินเต็มเลยอ่ะ รอแป๊บนึงต้องฆ่าตอนที่มันลงมาลงมาลงมาตายซะตายซะ อุ้ยบินอยู่ เดี๋ยวแป๊บ ให้มันเลิกบินก่อนมาดิมาดิมาดิมาเต็มเลยนะตรงนี้เนี่ย อ๋อตายแล้วนั่นไงในโรงรถยังอีก มาดิ มาดิครับมาดิครับ มา อีกตัวหนึ่งอีกสองตัวสองตัวสุดท้าย สองตัวสุดท้าย ตีอีกตัว แล้วตัวสุดท้ายแล้วเพื่อนอยู่ในห้องน้ำจัดการมัน นี่รอให้มันหยุดวิ่งก่อนมานี่มา ตี อย่างเข้า
อ้าวพวกนายกำจัดได้หมดเลยพวกแมลงสาบนี่
เสียงอะไรอ่ะครับครับไม่นะคุณยายตื่นแล้ว
นี่พวกนายรู้ไหมอะว่าถ้าคุณยายอะโกรธนะจะเกิดอะไรขึ้น จะแย่มากเลยล่ะ พวกนายทำเป็นหลับก่อนไปไปไป
ข้านะเจ้าแมวฉันนอนตรงนี้นะ ฉันนอนตรงนี้นะ
ใจนายสิ
นี่มันเสียงอะไรอ่ะ เจ้าพวกหมาแมวพวกนี้มันทำอะไรกัน ฮะ ก็หลับปกตินี่ ท่าทางฉันจะฝันร้ายอีกแล้วใช่ไหม โถเอ้ย ไปดีกว่า
นี่แผนพวกเราได้ผลด้วยล่ะ
แต่ว่านะประตูมันล็อกนี่แล้วเราจะออกไปยังไงอะ
ทำยังไงดีตอนนี้นะพวกเราถูกขังอยู่ในนี้แล้วอ่ะ
ฮ่า ไอ้แมวโง่ไอ้หมาโง่พวกแกไล่แมลงสาบก็แทบไม่ได้ฮ่า
มีอะไรทำยกเว้นมาด่าพวกเราเลยใช่ไหมฮะไอ้นกพิราบฮะ
ใช่ใช่ทำไมมาด่าเราแบบนี้ล่ะ
ฉันว่านะพวกแกควรไปไล่กบยาวมากกว่าฮ่า
ฉันว่านะพวกเราควรสั่งสอนเขาดีไหม
ใช่ใช่เราควรสั่งสอนเขา เขาเป็นคนไม่ดี
ฉันว่านะพวกเราน่าจะเปิดหน้าต่างได้นะมันไม่ได้ล็อก
คาเบล่าขนาดเราเปิดนะ ยายได้เวลาไล่แล้ว
ฮะพวกนายก็รู้ใช่ไหมว่าฉันล้อเล่นน่ะ
ลงล้อเล่นไม่จริงแน่แน่ จัดการมันเลยเพื่อนๆ
พวกนายคิดว่าถ้าพวกเราออกมาแบบนี้มันจะดีเหรอ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ฉันว่าพวกนายกลับเข้ามาเถอะ
ก็ใช่ไงฮ่า เพราะนี่คือแผนของฉันไงล่ะไอ้พวกงู
ไม่นะ